กำลังสแกนตั๋วนะคะ เพื่อจะเดินทางกลับกรุงเทพค่ะ กำลังต่อคิว กำลังรอ สแกนข้อมูล ยังไม่เห็นได้ยินชื่อ gate เลย
เขาจะเรียกตามชื่อที่มันขึ้นไม่มีลองถามป้าดิ
เขากำลังดูให้
เขาเรียกแล้วนี่ มาวีนานี่ไง
อันนี้ มีไหมมี gate สิริไหมตรงนี้ไม่มี
เขาเรียก
ขออนุญาตทำไปทีละคนแล้วกันค่ะแต่
ใช่ใจเย็นๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตนะคะ คุณสุภลักษณ์ขออนุญาตคืนค่ะ
ไปไหนแล้วล่ะ
สุภลักษณ์ไปไหนคะ
ยกเลิกแล้ว
พอแต่นนะคะสุภลักษณ์ ตอนนี้แม่กำลังสแกนตั๋ว กำลังสแกนตั๋วนะคะและอันก็อยู่ด้านโน้นค่ะ สแกนตั๋วเหมือนกัน
เราทำโปรเจกต์ทุกคนไปแล้วเรา มัวแต่ไปตามนี่ค่ะ
ไปรับมา
เดี๋ยวหากันตาม
ตามสุภลักษณ์ค่ะ
มันหมดเวลา
สุภลักษณ์พอแต่นนะคะ
แม่พอรับตั๋วแล้วเช็คชื่ออีกทีนะคะเช็คชื่อที่ตั๋วค่ะ
เดี๋ยวจะพา นี่ต่อแถวนี่
ไม่เมื่อกี้เขาเรียกหนูไปยังเมื่อกี้แม่
ยังเขาเรียกสุภลักษณ์สุภลักษณ์
ก่อนหน้านี้ไม่ยังไม่มา
ยัง
อยู่ไหนอะสุภลักษณ์
อันนี้เลยอันนะคะ อันนี้เขาทำเองก็ได้เนาะสแกน ถ้าหากว่าเรา
แต่ก็มาเป็นคณะเขาคง
เดี๋ยวมันชื่อมันจะรันมาสองรอบ เนาะเพราะว่าตรงนั้นเห็นน้องก็ทำเองนะไง
ใช่ เครื่องมันก็นั่นอยู่
นี่ละอันก็รออยู่โน่นค่ะ
ใช่เดี๋ยวต้าแก้ที่นั่งให้
ตอนนี้กำลังสแกนตั๋วกันค่ะ
ได้เดี๋ยวต้าไปดูให้ถ้าเกิดไม่มากสุดต้าเข้าไปแก้ในเกตพี่เดือน ถ้าเกิดเพราะเนี่ยจะใช่ถูกต้อง
มัน complete หรือยังเขาเมื่อกี้ไม่ complete
ค่ะถ้าอย่างนั้นต้องได้เพราะว่าเดี๋ยวต้าไอ้นี่ต้า ตอนนี้กำลังทำปิดก่อนนะคะทำเช็คอินก่อน
ด้านโน้นกำลังรอคิว และอันซันฟอร์มกำลังจะออกไปแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว
แถวเดียวกันเนาะมีตั๋ว
ค่ะต้องมีตั๋วกลับค่ะเพราะว่าจะต้องออกเลขที่นั่งไง อะไรนะคะกำลังเช็คค่ะ ขอบคุณค่ะอันนี้แม่มา ได้ตั๋วกันแล้วก็อุ่นใจกัน 80% แล้วค่ะ จะอุ่นใจหนักขึ้นเมื่อได้เข้าไปในเกต ตอนนี้ก็ลุ้นๆค่ะว่าตั๋วได้ไหมได้ไหมตอนนี้แม่ก็ช่วยกันค่ะ ทุกคนโอเคแล้วเนาะ ลูกชายเราก็อยู่ด้านโน้นนะ แพทหาสาวอยู่ อันนี้น้ำใครไหมแก้ว เอาใส่กระเป๋า อันไหนที่จะถือขึ้นเครื่องเนาะ มา มาทางนี้ดิ มาจะตามศิลปินแล้วอยู่งั้นอ่ะ ได้ยัง ได้ตั๋วยัง
แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
ตอนนี้ก็กำลัง
เราอยู่หน้าไทยเลย
มาที่เคาน์เตอร์ทำเองค่ะ เพื่อความรวดเร็ว
ขึ้นไง 11อะไรเองดีกว่า
อันนี้จะไปประเทศไหนต่อคะนี่แม่
จะไ
แม่จะไป
ปเนเธอร์แลนด์ค่ะ
อ๋อไปเนเธอร์แลนด์
จองแล้วค่ะ
อ๋อแม่จองไปเนเธอร์แลนด์
จองแล้วโอนเงินวันนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเลยค่ะ แม่เที่ยวทั่วไทยเนี่ยทั่วโลกแล้วไม่ทั่วไทยละไทยก็เที่ยวทั่วแล้ว
ค่ะเอาไทยก็เยอะเหมือนกันค่ะ
เยอะเหมือนกัน แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรง
ค่ะ
มีแรงไว้เที่ยว
ญี่ปุ่นมาบ่อย
ภูเก็ต
ญี่ปุ่นมาบ่อย
ก็เที่ยวเก่ง
เที่ยวเก่งแต่ขาไม่ค่อยดีแล้วค่ะแต่อยากไป
ทำไมเกิดจากอะไรคะจาก
ลูกพาเที่ยวที่เที่ยว
เข่า ไม่แล้วมันเกิดจากอะไรแล้วเข่า
เอาขาเหรอคะตอนนี้เข่าอะดีอยู่ แต่ถ้าเดินมากแล้วมันจะเริ่มอักเสบ
อ่า
มันเริ่มเจ็บแต่ว่าเช้ามาก็หายแต่เดินได้
แล้วเดินออกกำลังเนี่ยพอปวดขาเดินออกกำลังหายเดินวันละ 3 กิโลทุกวัน
อ๋อค่ะ ออกกำลังกายตลอดแต่เพิ่งจะหยุดตอนเนี่ยแหละตอนเที่ยวเลย
ที่เดินออก
ค่ะ
กำลังอะ3 กิโล
ค่ะอ๋อเก่งมากเลยค่ะ
3 กิโลทุกวันเมื่อก่อน5
เนี่ย เมื่อก่อน5 เนาะ
พอแก่แล้วเลยเอาแค่3เดินในค่ายน่ารักเลย
อ๋อ อืม นี่แม่เราก็พร้อมมากเลย ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วโทษที
99น่าจะปีเดียวกันไหม
ฮะ เท่าไหร่นะ
99อ่ะพศอ่ะ
พศ99 แก่ก็ครูเกต4
วอ
ปี
ใครที่แบบภูเก็ต99
ไม่ครูเกตไม่99ครูเกต03
อ๋อ
จ้ะ03ค่ะ
เนี่ยผอเนี่ยปีเดียวกัน
ผอแข็งแรงผอเข้า 68
นั่นแสดงเพิ่งเกษียณ03 early ก่อน
เกษียณใช่เกษียณได้ประมาณ2 ปี
ปีเดียวกับแก๊ก ที่ early ก่อนเนี่ยปี55
ค่ะ อ๋อค่ะ
ขี้เกียจอยู่เบื่อ
อ๋อเบื่อเนาะ
ทำไอ้พัสดุนี่แหละเบื่อ
เนาะ สอนหนังสือจิ๊บจิ๊บใช่ไหม
เออ
ตอนนี้ลูกๆกำลังไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปเกรดนะคะ ไม่ใช่เกรดหรอกเข้าไปที่สำหรับเข้าข้างในพูดผิด เหมือนเรามาจุดผิด กระเป๋าและอันหลายใบเลยค่ะ ลูกชายเดินแซงไปแล้วค่ะ หลายคนก็หอบหิ้วเนาะ ของฝากกัน เขาบอกให้มา92อาจารย์นี้ ถ้าไกลแล้วแย่เลย แต่ละคนก็มีภาระของตัวเอง <laughs> โอ้ ต่อแถวยาวมากเลยค่ะ ได้ตั๋วแล้วกำลังจะไปด้านในนะคะ เพื่อจะเข้าไปเกตที่ออกนอกประเทศ
ตามเข้าไปเลยจ้า เข้าช่องเล็กเหมือนเดิมค่ะ
เดินไปเรื่อยๆนะคะ
แม่อ้อยกับแม่ไอ้นี่ด้วยแม่นัทนี่นี่ใครที่ยังไม่ได้ตั๋ว
ได้หมดแล้ว ใครยังไม่ได้ตั๋วบอกพี่หนูด้วยนะคะ
จ้ะ ได้นะคะ บ๊ายบาย เดินไปเดินมามีคนแซงได้เหรอแม่ กำลังจะกลับแบงคอกแล้วนะคะ <laughs> แม่กำลังเดินทางกลับแล้วค่ะ แม่นัดมาในชุดสายลุงเลยค่ะ ตอนนี้ฟ้าใสนะคะ สายลุง
ใสสว่าง
หลังจากฝนตกแล้ว หอบมากเลย
แม่
แม่ <laughs> ปวดหัวเลย <laughs> มีคนแกล้งลูก เอ้าทำไมอ่ะ เราไปแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังรอคิวนะคะ เพื่อเอากระเป๋าไป ชั่งน้ำหนัก หรือเรียกว่าเช็คอิน
เอ๋ตามไปตีกันสุดเหรอครับ
เขาไม่เคยโดนตีเลยอะไรอันซิปรูดไม่สนิทนะอัน นี่ซิปเธอรูดไม่ปิด เรียบร้อย บ๊ายบาย อ่อยเหยื่อแน่เลยเนี่ย เปิดกระเป๋ารอ คุณแม่ได้ใช้แล้วค่ะ แม่ยิ้มเลยค่ะ แม่บอกว่ากิฟลิงนี้ได้ใช้แล้วนะคะ แม่แก้วซื้อให้ใช่ไหม แม่อันใช้แล้วค่ะ แม่
เดี๋ยวขออนุญาตขยับเลื่อนมา
คนซื้อกระเป๋าให้ก็ยิ้มนะคะ ให้แม่อังทักทาย
FC
FC ตลอดทางเลยค่ะ
ทำคะแนนจังนะ
ล่ำลามาขอเดินทางให้ปลอดภัยนะ
แม่ ทำคะแนนจังนะ
น่ะเสียง
FC แต่ละคนนะเอามองกล้องหน่อยแม่ฮกกี่บอกว่าขอถ่ายรูปหน่อย ค่ะแม่อุตส่าห์มาจากโคราชนะคะ สองคนพี่น้องเข้ามาด้วยกัน อะไรนะมะ
ไปอะค่ะ
อันนี้นะป้าเขาบอกว่า
ถ้าย้ายบ้านนี่ย้ายได้แต่ของเล่นลูก
ถ้ารอบนี้ไม่ได้ของเล่นกลับมาเข้าบ้านไม่ได้
ถ้าไม่ได้เขาไม่ให้เข้าบ้านไง
ไม่เข้าบ้านค่ะโดนทันบนค่ะ
จริงๆอะแพทริกสั่งกล่องเดียวใช่ป่ะแล้วโทรวิดีโอคอลไปหาน้องน้องเอาอันนี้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 
อันนี้เป็นไง
เลิศ
ว่าลูกฉันทำไม
มา ตังค์หมดล้มละลาย
หมดตั้งแต่บนนู้นแล้วจ้ะ
ติ๊บที่ได้ไม่พอใช้ค่ะ
ที่ได้เมื่อคืนได้ของเล่นลูกนะจ๊ะ
<laughs> ไม่พอใช้นะคะ ดวงใจของแม่ค่ะ นี่ ไรอันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะตามไรอันเหมือนเดิมใช่ไหมคะไม่ทิ้งลูกชายนะคะ ต้องมีลูกชายเผยแพร่ทุกมุม เพราะว่าแม่เขาบอกอยากรอดูคลิปของคุณต้นคุณเอ๋เพราะว่าครูเกตนะอยู่กับที่เขารำคาญ ขยับเขยื้อนลำบาก เห็นไหมน่ารักมากค่ะผู้ติดตามไรอันที่ถ่ายทุกซอกทุกมุมค่ะ แม่เราก็ตั้งแถวมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้แม่ก็แข็งแรงมากเลยค่ะ FC ไรอันมีแต่แข็งแรง แม่วันนี้กลัวหลงมากเลยค่ะหลังจากเมื่อวานหลง
วันนี้เกาะติดทุกสถานการณ์ค่ะ
วันนี้ก่อติด เดี๋ยวคิดว่าจะมีแววหลงอีกใจไม่ดี
ไม่หรอกค่ะ
<laughs> เดี๋ยวตี
เกโทรแล้วโทรอีก
กลัวจะต้องนั่งแท็กซี่10,000 <laughs> กลัวจะเข้าแท็กซี่วันนี้แม่พูดเราก็ลุ้นค่ะ
ถ้ามีเงินในบัญชีอะก็พอลุ้น
ตามติดลูกชายเลย
ลูกชายวิ่งตัดหน้าค่ะ ก็เลยอยู่หน้าครูเกต <laughs> เปล่าหลอกๆเล่นเดินไล่กันพอดี หลงทางเช่นกันข้างนอกฟ้ามืด อันนี้เราจะมองเห็นนะคะ ว่าตรงนี้มันคือแผ่นดินที่ถมดินมา แม่เราก็สีตากันทั้งนั้น
ส่งไปก็ได้
แม่เราก็
<laughs> เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปกัน
กระเป๋าเก่าเขาเอาไปเคลมให้ไหม
แม่ครูเกตเขาให้เงินมา
อ๋อเขาให้เงินแล้วกระเป๋าก็
ค่ะเราก็เลยค่ะ
ทิ้งไปเลยกระเป๋ามันมาไม่ได้
อ๋ออันนี้คุณแม่กุลเราก็อยู่ข้างนี้ค่ะ อันนี้ด้อมพันแท้เลยค่ะ ด้อมพันแท้ค่ะตามไปทุกที่
ตามติดเลยค่ะ
ตามติดไปทุกที่
ตามติดถึงญี่ปุ่นเลยค่ะ พันแท้จริงๆ
พันแท้จริงๆค่ะ ไรอันร้องเพลงอะไรจำได้ไหมพันแท้เมื่อคืนน่ะ
เมื่อคืนเหรอคะ
แม่ ค่ะ
ให้เหนื่อยเท่าไร
<laughs> จำได้เพลงอะไรมั่ง
เพลงไม่ได้ ดูแต่หน้าน้อง
ร้องเพลงไม่คุ้นหูเลย
นั่งยิ้มอย่างเดียวใช่ไหม
ไปฝากแม่อังอ่ะ
แม่ซื้อจนล้นแล้วค่ะ
เต็มเลย ได้โมเดลกระเป๋า
พี่หนูตัดแถวมาเลย
แม่ซื้อจนล้นเลย
พี่หนูตัดแถวมาเลยก็ได้ตาม
เขาบอกตัดแถวเลย
มาขออนุญาตให้พี่หนูตัดแถวมาช่วยยกกระเป๋านะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้า
อันนี้แม่เดือนนะคะ อันนี้น้องก็ตามไรอันแทนแม่ค่ะ มีใครบ้าจี้เลยอันจี้หมดเลยค่ะ <laughs> แม่เรามาไกลเลยนี่มาจากโคราช เดี๋ยวจะจ้างไปฮกจีไหมคะ
โอเค
เตรียมจองคิว
โอเค
เขากี่ต้องจ้างค่ะ
ต้องจ้างนะ เรารอไปเชียร์
เข้าสามคนเลย
เรา สามคนเลยนะ สามคนเลยค่ะ
พูดดังๆดิฉันเรียนจะได้ยิน
อันนี้สามคนเลยค่ะ อันนี้มีคนเก็บภาพค่ะ เก็บภาพถ่ายรูป อันนี้ FC ไม่ค่อยเห็นนะคะ มาทีงงเลยค่ะ ปกติเราเห็น FC และอันมีแต่วัย70 60อันนี้คือสาวสุดค่ะ
สาวสุด
สาวสุดค่ะ สาวสุดสวยสุดไปเชียร์บ่อยๆนะและอันจะได้มีแรงร้องเพลง
ค่ะ
<laughs> อันนี้หน้าประจำค่ะ FC และอันหน้าประจำอยู่หน้าเวที 80%
จ้างต้องจ้าง3 คนนะบอกมัน
แต่ไม่ได้ขาดงานนะ
ไม่ขาดงานนะคะพรุ่งนี้ก็ทำงานครึ่งวันแล้วก็จะไปหาอันที่นครสวรรค์
เข้างานแล้วรีบออก บาง
นี่
เห็นไหม
ขออนุญาตทำงานครึ่งวันก่อน
เขาเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพค่ะเกษียณแล้วยังรับราชการอยู่นะคะ
วันนี้ทำงานที่กรุงเทพทำงานที่กระทรวง
เป็นผอ.ที่มี งานตลอดเวลา ผอ.ที่มีอารมณ์สุนทรีค่ะเข้าห้องน้ำก็จะร้องเพลงตลอด เป็นนักร้องมหาลัยเก่าค่ะ
เกตขา
ค่ะ
เบาๆก็ได้ค่ะ
<laughs> เพลงและอันทุกเพลงร้องได้หมดเลยค่ะ
อายสามหนุ่ม
<laughs> นี่น้องโบมาแล้วมาช่วยยกกระเป๋าค่ะ ให้น้องโบเข้ามา มีแต่กลุ่มเราเองไม่เป็นนะถ้าเกิดมีญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นก็ เคย เหนื่อยไหมคะคุณแม่คะ อันนี้คือนิดหน่อยนะคะพวกเราไปรอไรอัน6 ชั่วโมงนานกว่านี้นะคะ
คุณจะได้รู้นะการรอเป็นยังไง นี่จิ๊บจอยรอในห้องแอร์ด้วยเนี่ยอันเนี้ย นี่รอในห้องแอร์นะ
รอในห้องแอร์
เรารอกันใช่ไปถึงส้มตำแล้ว
ค่ะ อันนี้นางเอกกับพระเอกนะคะเราจะเจอกันอยู่3 รอบค่ะ
แต่จะวนมา
เราจะวนอยู่นี่ อันนี้เจอไรอันครั้งแรกเปล่าแม่
อ๋อไม่ละค่ะเคยไปดูที่
อ๋อที่สระบุรีแล้วค่ะ
หลายที่ค่ะ
อันนี้สัมผัสใกล้ชิดเลยเนาะ แม่เราก็จะยิ้มไปด้วยคุยไปด้วยหายใจทางเหงือกยังแม่
โอ้ยจะร้องไห้เดี๋ยวอยากกลัวแม่กลับบ้าน
<laughs> <laughs> แม่อ้อยตั๋วไม่ออกค่ะ เพราะว่าตอนมาผมเรียบค่ะ อันนี้ฟ้าใสฟ้าใสค่ะ
โอม
<laughs>
เราช่วยเหลือกัน
ค่ะ อันนี้แม่มาจากหาดใหญ่นะคะ
คนละลำกว่า
ค่ะค่ะ
ไปคนละลำ
แม่เจอแล้วอันครั้งแรกที่ประกาย
ประกายทอง
ประกายทอง
อันไป
สุราษฎร์
วันเกิดพี่ฟ้า
อ่า
อุ้มแมว
ตั้งแต่นั้นมาแม่ก็ตามตลอด
ตลอดแต่ตามก่อนหน้านั้นแต่ว่าไม่ได้ตาม
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ แม่ก็เป็นคุณครูเกษียณเนาะ เนี่ยเป็นคุณครู 80% FC จะเป็นคุณครูเนาะ
ครูเนาะ
ค่ะ
เกษียณส่วนใหญ่
อันนี้ก็คุณแม่ตามมาจรัญสนิทวงศ์ปะ
ค่ะ
อ๋อเห็นไหมและอันมีทุกที่ทั่วไทย <laughs> ดูบรรยากาศรอบๆนะตอนนี้คิวยาวมากค่ะ ระยะทางการเดินจะวนไปวนมา
เจอกันอยู่เนี่ย
<laughs> ลากันหลายๆรอบ
เจอกันอยู่เนี่ย
<laughs> เราก็จะเจอกันอีกรอบหนึ่ง <laughs> ใคร อุ้ยของเยอะมากเลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
แม่เยอะมากเลยขนม
ยังไม่ไหวไม่ไหว
<laughs> เจอคนสวยอีกรอบค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ แม่อ้อยเขาบ้าจี้นะจี้เอวเลยจะได้กระโดด <laughs> มีใครบ้าจี้เฉลยเลยนะ <laughs> และอาญาได้เฉลยไปแล้ว
ทำไมเมื่อกี้แม่อ้อยไม่ติดผออ่ะ
ไม่งอนอยู่แล้ว
<laughs>
เมื่อกี้ยังติดผอ
รีบเข้าไป
แม่กลัวกลับเมืองไทยไม่ได้อยู่แล้วตอนนี้ไม่มีปัญหา
แม่สีสดใสมากเลยค่ะแม่
นะ
ใส่ชุดสีสดใสมากเลยค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
นี่น่าแล้วพาสปอร์ตไม่ผ่านสักทีเลยเขาบอกว่าไม่เหมือนหน้าแม่
อ๋อ เนี่ยครูเก๋ว่าแม่อ้อยไม่ผ่าน เพราะตอนมาผมใดมาเรียบแป้เลย นี่หัวฟู <laughs> โดนแซวโดนแซว
ตอนเข้านะไม่ตัดอ่ะทำให้เลย
โดนแซว
คนแก่นี่
เออ
ค่ะ
โอ้ยโอ้ย เงินยังเป็นตัวเลขอยู่ ดูนี่แม่เรานะคะ
โอ้ยอันนั้นช็อปใหญ่เลยนะ
คนไหนแม่ดาวคนไหนแม่เดือน พออยู่คู่กันนะทายถูกไหมคนไหนไม่ดาวไม่เดือน
แม่เดือนแม่ดาวถูกไหมคะ
อ้าว
ถูกไหมคะ
ผิด
จริงป่ะ แม่ดาวแม่เดือน
คนนี้แม่ดาวคนนี้แม่เดือน ต่างกันตรงไหนเนาะ น้องดาวกับเดือน
เดือนดับ
อันนี้แม่ดอค่ะ
แต่ดูยากอยู่นะ
ยาก
ดูยากอยู่นะและอันแยกแยะถูกไหมเนาะเนี่ย
แต่แม่ดาวอาจจะแต่งตัวมากกว่าแม่เดือน
<laughs>
จดหมาย PPTV เดือนจะสุขุมกว่า
เอาคน คนนี้เต้นเนี่ย คนนี้น่าจะไม่ใช่ <laughs> คนนี้น่าจะเป็นดาวแล้ว <laughs>
เมื่อวานไปออนเซ็น
แม่เขาสนุกสนานค่ะ
ออนเซ็น
ดูแม่เรา อันนี้น้องซันน้องฟอมนะคะ
อย่านะจ๊ะ
ตอนนี้เขาลัดคิวกันไปหนึ่ง step นะคะ ก็เพื่อความสะดวกให้อยู่ในชุดขบวนเดียวกัน
อะไร
ฮะ
เขต
ค่ะ
รูปเดียวให้ถ่ายรูปไหม
เอาอันนี้ ที่นี่เขาจะรวมกันอย่างนี้ค่ะ ต่างคนต่างปิดตาตัวเอง หลับตาไปก็ไม่เห็นใครละ เป็นครั้งแรกใช่ไหมออนเซ็น
ครั้งแรก ไปแต่ว่าหนูนั่ง private กัน3 คน
อ๋อ
โอ้โหแบบอันนี้เลยหงตัว
ผมตัว
กลัวเจอ คุณหนู
อุ้ยมี FC อยู่ตรงนู้นดูไลอันด้วย
ต้องเอาขา
ตอนนี้กำลังรอเช็คอินนะคะชั่งน้ำหนักกระเป๋าค่ะ
แล้วมันร้อนมันทนไม่ได้เลยอะ เนี่ยทนไม่ได้เลยวันเนี้ย
แม่น่ะภูเก็ตพอลงไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ลงทั้งตัวเลย
เรากำลังลุ้นค่ะว่าของใครจะเกิน20
ที่ไปใต้ยังร้อนกว่านี่อีก
อ่า
นะภูเก็ตที่เราไปใต้ยังร้อนกว่านี่นะไอ้น้ำแร่
มัน 40
อ๋อค่ะ ใช่ใช่
อันนี้ไม่ร้อน ที่เนี่ยร้อนกว่า
ที่ระนองอะไรดี
เข้าใจไหม
เมื่อย
อันนี้แม่
มัน
เราตั้งแถวค่ะเฮฮาปาร์ตี้
ตึงๆเลยอะ ตึงๆเลย
สบายเลย
รู้สึกแบบ โอ้ นอนอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องชวนไปว่ายน้ำ
ดูใกล้ๆก็หล่อนะซันเนี่ย <laughs> อุตส่าห์จะรอดูลิเกออกซะดึกเลยวันนั้นนะ แม่รอไม่ไหวเลย
ทีหลังเห็นแม่ไปกันแน่ออกเร็วเล่นเรื่องที่พระเอกต้องออกเร็ว
ไม่งั้นจะได้ทิปเยอะเลย
ก็กลัวคนสั่ง
<laughs> ดาราเกาหลีก็มาค่ะ ดาราเกาหลี สวัสดีค่ะ
อะไรเกาหลี
หาไม่ดาวไม่เดือน มี FC มาแอบดูไลอันค่ะ FC ไปรอดูไลอัน
ไม่ใช่ญี่ปุ่นเป็นคนไทย
เป็นคนไทย
เป็นคนไทย
แหมน้องโบ
เขาเป็นคนไทยค่ะ
คนไทยค่ะ น้องโบ
กำลังรอกลับกันนะคะ อันนี้คิวนานหน่อยนะคะ
ยอมยอมจะได้จบ
ไปมิถุนาค่ะ มิถุนาจะจำได้ค่ะ
อันนี้คุณแม่อยู่นี่ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวก็วันเกิดคุณแม่อังนะคะ เดี๋ยวก็ได้มา
ใกล้วันเกิด
ค่ะ
เหนื่อยเลย
เดี๋ยววันนั้นแม่อังจะเป็นนางเอกเดือนมิถุนา
นางเอกคุณพีท
<laughs> อันนี้กำลังจะเช็คอินแล้วนะคะ ลูกชายแห่งชาติ คุณแม่ เป็นนาทีระทึกที่เราจะลุ้นกันค่ะ ว่าเราจะ20 กิโลไหม ถ้าไม่20 กิโลเราจะต้องมีการ กระเป๋าถ่าย กระเป๋าค่ะ อันนี้เขามาด้วยกันเนาะเขาจะโหลดด้วยกัน แม่ยืนไปเรื่อยๆแม่ก็เริ่มขาแข็งแล้ว ขาแม่ก็จะแข็งแล้ว ตอนนี้แต่ละคนจะลุ้นกระเป๋าว่าได้20 โลไหมเนาะ ขอให้อยู่ในอัตราที่เขากำหนดนะคะ เขาว่าตรงนี้ได้ เขาบอกช่องตรงนี้ว่างมาตรงนี้ได้ก็มาด้วยกันไง นี่แม่อังกำลังบอกลูก น้ำหนักเกินนะช่วยฉันหน่อยนะ
ใบนี้ของน้องเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของแม่อันอันเล็กนะค่ะ
เห็นใบนี้นึกว่าใบนี้ของน้อง
อันนี้น้องเดินมาด้านนี้เดี๋ยวนะขยับตรงนี้ให้เพราะว่าเขาให้รัดคิวไปได้เมื่อกี้เขามาแจ้งไปได้2 คน เพราะว่าด้านนู้นมีที่ว่างอยู่ เราต้องรอ ตรงนี้น่าจะกลุ่มยาวแล้วน่าจะต่อตรงนี้นะ
เนี่ยเราน่าจะตรงนี้ได้
น่าจะต่อตรงนี้
เนี่ยได้เนี่ย
แน่ๆตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้ก็เสร็จแต่นี่มันเส้นใหญ่ไง
มีปองอยู่มีปิงปองอยู่นี่
เนี่ยเดี๋ยวปิงปองจะเคลียร์ให้
ทำกัน
ตรงนี้ได้ไหมคะ
แม่รอแป๊บนึงแม่
ได้ค่ะ
รอแป๊บนึงถอยไปนิดนึง
โอเคค่ะ วันนี้แม่ๆเรากำลังรอนะคะ
ใช่ เดี๋ยวแม่แม่เรา แม่แม่เรากี่ท่านสามท่าน
เจอ FC ที่ญี่ปุ่นก็ขอถ่ายรูป แม่ๆที่มาอยู่ที่สนามบินก็รอถ่ายรูปกับไรอันกัน ค่ะแม่เดือนพาไปรอด้านโน้นละ หาที่นั่งคอย อยากเข้าห้องน้ำ